สำหรับสาวก E85 ที่ต้องการความแรงแต่ว่าหาปั๊มเติมไม่ค่อยจะได้ คุณกำลังประสบปัญหาอย่างนี้ใช่หรือไม่ ผมเห็นนะฮะ บางคนเนี่ยขับรถกระทั่ง GTR ไปกินหมูกระทะแถวอุทัยธานี ต้องพกน้ำมัน E85 ขึ้นท้ายรถไปด้วย โอ้โห ช่างยากลำบากเสียเหลือเกิน วันนี้ไม่ต้องลำบากอย่างนั้นแล้วนะครับ ถ้าคุณโหลดแอปบางจาก คุณสามารถเช็คได้นะครับว่าสถานีบริการไหนที่มีน้ำมัน E85 ขาย เพียงแค่คุณวางแผนล่วงหน้า และโหลดแอปนี้เอาไว้นะครับ คราวหน้าไปกินหมูกระทะที่อุทัยไม่ต้องพก E85 ขึ้นรถไปแล้วนะครับ ใครก็ตามที่ขับรถไปต่างจังหวัดโหลดแอปปุ๊บมันจะบอกเลยว่าสถานีบริการที่ขาย E85 มีที่ไหนบ้างมันสามารถที่จะใส่ฟิลเตอร์ได้ฟิลเตอร์ก็คือเงื่อนไขในการหา ถ้าคุณอยากจะ make sure อีกทีหนึ่งคุณเจอสถานีบริการนั้นแล้วนะ แล้วคุณก็เข้าไปที่ Search Engine นะ แล้วคุณก็จะได้เบอร์มา แล้วคุณก็แค่ยกหูโทรหาว่าพี่ครับปั๊มพี่มี E85 ไหมครับ เท่านี้เอง มันจะลดความลำบากของพี่ๆได้มหาศาลเลยนะครับ คราวหน้าคุณจะไปกินข้าวที่ไหน มั่นใจได้ว่ามีน้ำมัน E85 เติมแน่นอนครับผม